วินจะขายให้ของปลอมมันเจ๊งเลย อันนี้ปลอมพี่นะครับ อันนี้ปลอมพี่ ดูนี่ก่อนปลอมปลอมปลอม ปลอมพี่ ของจริงอยู่นี่พี่ ของจริงอยู่นี่พี่ พี่พี่แยกออกไหมเนี่ย อาถามก่อน พี่ พี่แยกออกไหมน้องๆแยกออกไหม แล้วแบรนด์เขาก็เลยบอกว่าคุณวินช่วยหน่อย ตอนนี้เราหนักมากนะครับเพราะว่าเรากระทบ เพราะลูกค้าซื้อไปเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นสารเคมีอันตราย เพราะมันไม่ได้เหมือนไอ้ตัวนี้ที่ผ่านมาตรฐานแล้วที่ได้อย.ได้ทุกอย่างเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้ผลิตมาจากไหนไม่รู้แต่ตัวจริงๆของเขาเนี่ยพี่ อันนี้เนี่ยคือจากญี่ปุ่น นะครับพี่ตัวนี้คือได้รับการรับรองคือจากญี่ปุ่น นี่ไงมันทำเลียนแบบไง แล้วของเขาเนี่ยตัวนี้ Logeski ตัวนี้เนี่ยพี่ฟัง ตะกร้าเป็นมอ วินจะขายให้ของปลอมมันเจ๊งเลย เพราะวินบอกว่าพี่เอาให้ลูกค้าเถอะ นี่ หกจุดหก และนับถอยหลัง ยี่สิบ ล้านผู้ติดตามทำความสะอาดนะพี่นะพี่ตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูให้ยากพี่พี่เทลงไปเลยรอบเนี่ยไอ้ชักโครงชักโครกเนี่ยพี่ชักโครงชักโครกเนี่ยแล้วกดกดลงแค่นิดหน่อยมันละลายมันออกหมดเลยกำจัดแบคทีเรียไม่มีสารเคมีที่อันตรายและพี่ๆได้ของที่คุ้มและได้ของดี วินให้ทุกคนหนึ่ง สอง สามเอาไปยกลังเลย ยกลังแบบนี้ส่งให้ถึงบ้านยกกล่อง วินให้สามตัวตะกร้าขึ้นมาครับเอาไปราคานี้จบ ถูกสุดถูกจริง
ส่งฟรีด้วยนะครับ ปลอดภัยระดับ
ปลอดภัย ฟังนะโรงพยาบาลก็ใช้ตัวนี้ เครื่องเวชสำอางใช้หมดคลินิกเขาใช้ตัวนี้กันหมดเพราะจากญี่ปุ่นเอาเลยจ้ะ